เพื่อนๆครับเคยเคยคิดไหมว่าทำไม เพจเราหรือโปรไฟล์ที่เราเปิดสร้างรายได้เนี่ย ทำไมถึง โดนปิดกั้น ทั้งๆที่เรา ก็ลง ภาพหรือว่าโพสต์วิดีโอต่างๆที่เราทำทำคลิปออกมาเนี่ย นะครับเพื่อจะสื่อความหมายให้คนอื่นดู นะครับบางคนคือตั้งใจทำคลิปมากเลย นะครับ พอเราโพสต์ลงไปเนี่ย มีความรู้สึกไหมว่าทำไม ทำไม เหมือนกับเราโดนปิดกั้นเหมือนกับโพสต์เราไม่มีคนดูประมาณนี้ ทั้งๆที่เพื่อนเราก็มีเยอะสมมุตินะครับ อ่าอย่างเช่นมี ห้าพัน เป็นหมื่นประมาณเนี้ย นะครับบางคนก็มี สองพัน สามพัน มันมันไม่สมดุลกันมัน มันไม่เสมอกันนะเพื่อนๆเคยเคยสังเกตไหมครับ นะวันนี้แหละผมจะมา อ่า บอกและเหตุผลว่าทำไม โพสต์หรือเพจเราโปรไฟล์เรานี่แหละที่เราเปิดสร้างรายได้เนี่ยเพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้คือ ยอดคนดูใช่ไหมครับยอดวิวยอดกดไลค์แต่ทำไมคือมันสวนทางกันว่า ฉันโพสต์ไปแล้วแต่ทำไมไม่มีคนดูเพจเราเพจเราโดนปิดกั้นหนักหรือเปล่าหนักแบบนี้มันมันเกิดจากอะไร นั่นแหละครับเดี๋ยวท้ายคลิป นะครับผมจะสรุปให้ฟังว่า เหตุผลมันเกิดจากอะไร สังเกตไหมเพื่อนๆเวลาเวลาเราเลื่อนไปเห็นคลิปคนอื่นนะครับ บางคนก็จะเห็นโฆษณาใช่ไหมครับที่ขึ้นสีเหลืองประมาณนี้ให้เราเห็นตั้งแต่เขาประกาศวันที่หกมาเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นั่นแหละครับบางคน ที่เขาลงคลิปใช่ไหมบางคนก็ลงแค่หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะหนึ่งนาทีสามสิบหกวิหรือสองนาทีประมาณเนี้ย อ่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งละ อาจจะเป็นเนื้อหามันสั้น นะครับแต่ความหมายไม่ได้แปลว่า เพื่อนเราจะดูจบนะครับบางคนก็ทำประมาณคอนเทนต์ประมาณนี้บางคนอาจจะทำ คอนเทนต์ที่แบบคลิปยาวที่ยาวประมาณแปดนาทีเก้านาทีอย่างเช่นผมเองเนี่ย นะครับคือผมยกตัวอย่างเลยของผมคือ หกนาทีขึ้นไปถ้าเขาดูจบแสดงว่าถ้าเขาดูจบนะในผู้ติดตามอย่างเช่นในผู้ติดตามผมที่เขาดูจบแสดงว่าคือเขาตั้งใจดูจริงๆอ่ะ นะเขาอยากได้ความรู้จริงๆเขาอยาก ฟังแล้วเขาไปต่อยอดเขาไปปฏิบัติได้ สังเกตไหมครับเพื่อนๆและอีกกลุ่มที่แบบว่าลงหนึ่งนาทีครึ่งหรือสามนาทีความหมายเขาอาจจะ ต้องการแค่ ยอดวิวหรือต้องการแค่ประเด็นต่างๆนะแต่เราฟังแล้วมันมันไม่สุด อ่าถูกต้องไหมครับมันไม่สุดมันมันไปต่อมัน ไปต่อไม่ได้อะเยอะประมาณนี้เพื่อนๆเคยเคยสังเกตไหมครับนั่นแหละครับคือที่มาตั้งแต่วันที่หกมาเนี่ยวันที่หกอ่าตุลาจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับบางคน เพจหรือโปรไฟล์ฉันโดนปิดกั้นเยอะ นะครับมันเกิดจากอะไรอ่ะ บางคนผู้ติดตามก็ยกเลิกเยอะก็มีหายก็มี นะครับ โพสต์ไปแล้วมันมันไม่มีคนดูทั้งๆที่มันมีผู้ติดตามเยอะสมมุตินะผมเข้าใจนะว่าในการที่เราทำทำวิดีโอนะ ในทำในการทำคอนเทนต์สักอย่างหนึ่งเนี่ยมันบางคนคือตั้งใจทำนะครับบางคนผู้ติดตามเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นห้าพัน นะครับคือคือคนเราเนี่ยมันตั้งใจทำนะนะครับในที่จะได้ช่องเรามันเติบโตขึ้นได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่าแต่บางครั้งเราลงไปแล้วมันมันไม่ได้ตอบโจทย์เราแล้วก็ไม่ได้ ตอบโจทย์คนดู ไม่รู้ฉันจะทำยังไงประมาณนี้เพื่อนๆเคยเคยเป็นไหมครับ อ่า ผมอยาก อ่าบอกเพื่อนๆว่าในการที่เราทำวิดีโอหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับหนึ่งคลิปเนี่ย นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆคือเปิดเปิดโลกกว้างคือเราไม่ใช่ว่าเราจะทำแค่ นะครับ Facebook นะนะครับโดย แพลตฟอร์มอื่นเขาก็ก็มีให้ทำเยอะแยะสีแดงสีดำนู่นนี่นั่นผมอยากให้เพื่อนๆลอง อ่าลองทำดูนะครับคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยมันมันสามารถลงในหลายช่องได้ผมทำในในสายให้ความรู้กับเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมเคยมีความรู้สึกนะ พอเราลงคลิปไปเนี่ย นะครับคลิปเรายาวเกินไปหรือเปล่านะครับเราพูดเยอะมากไปหรือเปล่า นะครับเราต้องกระชับให้มากกว่านี้ นะครับเป็นต้นบางคนในเพจอื่นเขาลงแค่หนึ่งนาทีครึ่งเขาก็ได้ผู้ติดตาม อันนี้ผมกำลังจะสื่อความหมายให้กับเพื่อนๆลองลองเปรียบเทียบดูว่า นะครับ เพจที่สังเกตไหมเพจที่สายความรู้นะสายซื้อแนะนำนะแนะนำการสร้างรายได้ต่างๆเกี่ยวกับ Facebook หรือต่างๆนู่นนี่นั่น มันจะโตช้านิดนึง นะครับมันจะโตช้าสำหรับผมนะนะครับแต่แต่ที่โตช้าคือแบบว่า ยังบางวันนะผมได้ผู้ติดตามหรือมีคนมาติดตามผมนะไม่เกิน สิบ ไม่เกินสิบห้านี่นะต่อวันนะ เคยผมเนี่ยผมสังเกตตลอดว่าว่าหนึ่งแหละผมให้สายความรู้ นะครับอ่าให้สายความรู้ที่แบบว่าชัดเจนและเข้าใจบางอย่างนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ผมเปรียบเทียบอีกเพจหนึ่งสมมุตินะครับเขาลงเขาแนะนำให้ความรู้เหมือนกันแต่แต่เขาลงนาทีอาจจะไม่เยอะหรือหนึ่งหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้แปลว่ามันมันไม่ได้ความรู้นะเป็นแบบมันสั้น แต่ผมกำลังพูดถึงว่ามันอาจจะไม่สุดในความหมายนี้ อ่านึกออกไหมฮะแต่ผมทำแล้วผมอ่าอาจจะยาวหรือเขาอาจจะดูไม่จบ เป็นต้นประมาณนี้เพื่อนๆ นะครับมันมันรู้สึกว่าเพจผมมันก็เลยแบบโตช้า อ่าในในโพสต์ของผมเนี่ยมันเลยไม่ไม่ไปโชว์ที่แบบหน้าฟีด อ่านะครับยอดกดไลค์อาจจะไม่มี นะครับยอดคนดูอาจจะน้อย นั่นแหละครับแต่แต่คนดูนะแต่ผมยังไม่ได้ติดแดงนะแต่มันจะเป็นเส้นเส้นยาวๆเหมือนเป็นเส้นกราฟสีเขียวตลอดคนดูอ่าจะอยู่ประมาณนี้คนที่ทำวิดีโอหนึ่งนาทีสองนาทีอยู่ประมาณเนี้ยแล้วคนเขาจะดูจบถูกต้องไหม อ่าแล้วเขาเขาจะคอมเมนต์เยอะ นะครับ โพสต์โพสต์นี้เขาอาจจะไปโชว์ที่หน้าหน้าฟีดของคนอื่นมันเลยเติบโตเร็ว เคยเคยสังเกตไหมครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างสายแนะนำหรือสายให้ความรู้นะ อ่าและสายอื่นล่ะครับ ที่มันสายอื่นคือมันเป็นสายทั่วไปเช่นสายสายทำบุญสายกินนู่นนี่มันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ผมเชื่อเสมอนะ ถ้าเราเพื่อนๆลองดูว่าถ้าเราทำที่มันแบบว่าถูกต้อง นะครับ ถูกต้องเราไปเรื่อยๆอ่ะเราไปเรื่อยๆผมมองว่าสักวันหนึ่ง ผู้ติดตามคนนั้นเขาก็จะกลับมาดูเรา เพราะว่า เออใช่อ่ะพี่เขาพูดได้ได้ถูกแนะนำได้ถูกเพียงแต่ว่าเราดูไม่จบแค่นั้นเอง นี่แหละครับเพื่อนๆแล้วสรุปที่แบบว่า เพจเราหรือโปรไฟล์ที่เพื่อนๆจะสร้างรายได้เนี่ย แล้วโดนปิดกั้นนะเพราะอะไรเพื่อนๆนะครับ อ่า คือในผมยกตัวอย่างของผมเองนะนะครับ สิ่งที่ Facebook เขาให้มาคือห้าสิ่ง ห้าอย่างห้าข้อนั่นแหละเพื่อนๆที่เขาให้ทำ นะครับ และให้เพื่อนๆไป แจกแจงแล้วก็ไปวางแผนยังไงเราจะทำอะไรในในห้าข้อเนี้ยนะครับ ข้อหนึ่งคือโพสต์โพสต์ภาพเพื่อนๆนะครับสองคือคลิปยาว นะครับ คลิปยาวเราตรงเราลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ นั่นแหละครับ คือคลิปคลิปเนี้ยคลิปยาว อ่าสิบห้าวิขึ้นไป คุณจะลง สิบนาทียี่สิบเป็นชั่วโมงก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ คลิปสั้น นะครับสามคลิปสั้น คลิปสั้นก็คือคลิปรีวนั่นแหละนะครับ คลิปรีวเขาก็กำหนดคือหนึ่งนาทีแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สี่ story story นะครับ ภาพนิ่งหรือวิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือไลฟ์สด นั่นแหละครับ คือห้า ห้าอย่างเนี้ยห้าข้อที่เขาให้มาเนี่ย นะครับ เพื่อนๆทำหมดหรือยัง นะครับ คือเอาง่ายๆคือสำหรับที่ผมทำนะ คือ Facebook เขาพยายามคือคือให้เราทำทั้งห้าข้อเนี่ยให้ครบอะ เพื่ออะไรครับ บางคนคือแนะนำมาแล้วว่าคือไลฟ์สดนะ เพื่อเปิดการมองเห็น นะครับ เพื่อให้คนอื่นมาดูคลิปเราจากคลิปที่เราลงไปแล้วมันมันไม่มีคนดูนะ พอไลฟ์สดเสร็จเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิด เปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นใช่นั่นแหละครับ แล้วก็คลิป story ล่ะ story ก็มีมีส่วนคือคือเปิดการมองเห็นให้มากขึ้น หลังจากที่เราลงคลิปไปแล้วคลิปเราไม่โตนะครับ แล้วก็คลิปยาวมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องลงคลิปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คลิป Reels คลิป Reels ก็มีส่วนเยอะส่วนเยอะก็คือ อ่า มันจะโตเร็วนิดนึงเพราะว่า คนดูเยอะ นะครับ แล้วก็การเข้าถึงมันเยอะ แต่ที่จะให้ คลิป Reels มาติดตามเราเนี่ยดูเป็นจิตจลักษณะคือมันยาก นี่แหละครับเพื่อนๆเพื่อนๆลอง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 วิเคราะห์ตัวเองว่าเราเนี่ยนะครับ ที่เราเปิดสร้างรายได้ทั้งห้าข้อเนี่ยเราทำหมดหรือยัง นะครับ แต่ถ้าเราทำหมดแล้ว แต่ทำไมมันไม่ขึ้น เราต้องมาดูที่คลิปเรา นะครับ ดูที่โพสต์เราว่าโพสต์โพสต์หนึ่งเนี่ย เวลาเราโพสต์นะไม่ใช่จะไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวเนี่ย นะครับ เราเรามาเช็คที่โพสต์นะบางบางคนนะเพื่อนๆ บางคนเนี่ยโพสต์ไปแล้วเนี่ยอยาก ความว่าอยากได้อยากมี อ่าอยากมีผู้ติดตามเยอะ นะครับ อยากได้ผู้ชมเยอะมันเกิดระหว่างคือแบบเราลงไปแล้วคือ วิดีโอเรามันนิ่งไม่มีคนดู บางคนก็ไป ใส่แฮชแท็กนะครับ ใส่ความหมาย อ่าใส่แอด นะครับ ใส่นู่นนี่นั่น พอพอเราใส่ใส่เยอะเกินไปมันมันเลยเต็มเต็มความหมายนี่ก็คือแบบเต็มในในวิดีโอเต็มเต็มที่แบบ เอ ไอ จะส่งให้ให้คนอื่นดู มันไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรประมาณนี้ทั้งทั้งที่เออเราเรานึกอยู่แล้วว่าคุณลงไปแล้วมันวิดีโอเรามันมันมีคุณภาพไหมเพื่อนๆลองไปเช็คดูว่า เอ้ยฉันทำวิดีโอแบบมันไม่สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราใส่อะ สอดคล้องในที่นี้มันหมายถึงว่า ใส่แฮชแท็กใส่เปิดการมองเห็นใส่ไป add คนอื่นที่ ที่เขายังแบบเออเธอเธอทำแบบนี้เธอ add มาได้ไงอ่ะคือประมาณนี้คือเนื้อหากับภาพที่เราส่งไปนะมันมันไม่ balance กันมันไม่แบบว่าสมดุลเออถ้าพี่แบบ ภาพเนื้อหาเนื้อภาพของคุณมีคุณภาพอ่ะโอเคคุณเป็นเนื้อหา ดึงดูดคน คนดูมาเนี่ยเออคุณใส่ทั้งหมดเออไม่ได้ว่าอะไรนะนี่แหละครับเพื่อนๆพอเราใส่เยอะเกินไปมันเลยเต็ม นะครับไม่รู้ว่า เอ ไอ จะส่งให้เราแบบ อ่าให้มีคุณภาพหรือก็ส่งกระจายให้คนอื่นดูไหม แล้วก็บวกกับอ่าเวลาเราทำคลิปหรือว่าเราสร้างเพจขึ้นมาเนี่ย อ่าโดยเนื้อหาเราที่เราทำอย่างเช่นอ่า อ่าหลายๆอย่างที่เพื่อนๆทำคอนเทนต์นะครับขนาดนี้เราขนาดนี้เขายัง ยังไม่ได้ส่งไปกระจายคือในกลุ่มภายนอกนะอันนี้คือยังกลุ่มในครีเอเตอร์ด้วยกันสังเกตไหม คุณเปิด Facebook ขึ้นมาคุณก็เจอละอ่าคนนี้กินข้าวคนนั้นแนะนำนู่นนี่นั่นคือกลุ่มกลุ่มนี้คือยังยังเรายังไม่ได้ส่งออกไปภายนอกคือเรายังไม่ได้เจอว่าเขาต้องคอมเมนต์อะไรเขาจะดูเรา ประมาณนี้ไหมนั่นแหละครับอันนี้เรายังเจอแค่ในกลุ่ม กลุ่มครีเอเตอร์หรือว่ากลุ่มสายทำทำคอนเทนต์หรือสร้างรายได้ด้วยกันยังไม่ได้เจอสายที่แบบว่า แรงบันดาลใจนะครับจากเรานี่แหละคือคืออย่างเงี้ยผมเลยอธิบายให้เพื่อนฟังว่า นี่แหละว่าเราทำทำครบหรือยังห้าอย่างเนี่ย นะครับ ถามว่าใส่แฮชแท็กใส่แอดมันได้ไหมนะครับ สมมุติเราทำแบบคอนเทนต์ไปเนี่ยใส่แอดไปแอดคนอื่นทั้งทั้งที่ เขาอยากดูจะดูเราอยู่แล้วล่ะเพื่อนๆเราไปใส่เยอะใส่เยอะมาเลยโชว์หน้าฟีดของเขา โชว์ของเขาอะนะครับ โชว์ข้อความประมาณนี้ จากผู้ติดตามมันก็จะกลายเป็นแบบฉันเบื่อ ฉันอยากยกยกเลิกประมาณนี้นะนะครับ แต่ถ้าเรามองว่าถ้าเราคลิปเรามีคุณภาพยังไงเขาคนอื่นก็จะมาดูเรา นะเพื่อนๆนะครับ ลองดูนะครับเคล็ดลับ ห้า ข้อ ว่าทำไมถึงต้องโดนปิดกั้น ฉันทำมาแล้วทำไมแบบยังไม่ได้ เราก็ต้องไปดูที่ คอนเทนต์เรา นะครับ คอนเทนต์เรามันมันตอบโจทย์คนดูนะครับ เราทำสายไหนช่องเราเนี่ย นะครับ ถ้าเรา ทำไปไปต่อมาได้เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนอาชีพอื่นเป็นสายอื่นลองดูนะครับ เพราะว่าในเคล็ดลับ ห้า ข้อนี้คือเขาให้มาคือเขาคือเขาให้เราไปจัดการในระบบคือเราจะทำอะไรนู่นนี่นั่น ถ้าเราครบ ห้า ข้อยังไงมันก็ต้องเพจเราโต ถ้าเราลงคลิปสม่ำเสมอ <coughs> ยังไงเพจเราก็โตคนคนก็มาดู แล้วก็ผมขอฝากที่บอกว่า <coughs> ลงคลิปไปไม่มีคนดูนะเพื่อนๆ นี่แหละคือการที่ไปกด <coughs> ไปกดติดตาม โดยที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย อย่างเช่นคือ <coughs> ที่บอกว่าไปปฏิสัมพันธ์ไปมีส่วนร่วมเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าผิดนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้นะ อย่างเช่นเราไปมีปฏิสัมพันธ์มี ทักทายเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องประมาณนี้เพื่อนๆที่รู้จักกันนะไปคอมเมนต์คนอื่นไปคอมเมนต์เพจใหญ่ๆไปคอมเมนต์ที่มีผู้ติดตามเยอะถามว่ามันได้ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เพื่อนๆมันได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราจะได้คือนี่แหละที่ผมบอกคือ ห้า อย่างที่เราทำนั่นแหละ คือโพสต์ภาพนิ่งลงวิดีโอต่างๆไลฟ์สด คือคนอื่นมีกิจกรรมหรือเขามาคอมเมนต์ในโพสต์เรานี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้ที่โชว์สีเขียวในช่องเรานี่แหละ นะครับถามว่าที่เราไปดูคนอื่นไปติดตามคนอื่นนะมันได้ไหม นะครับมันได้แค่นิดเดียว นะครับอ่าคล้ายๆกับว่าเราไป อ่า ไปเสนอแบบเสนองานว่าฉันมาฉันชื่อนี่นู่นนี่นั่นนะเธอมารบรบกวนช่วยมาดูในช่องของเราหน่อยน้อยสุดเพจใหญ่ๆเขาจะมาดูเรา นั่นแหละครับฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่ ห้า อย่างที่ที่ผมแนะนำเนี่ย อ่าเอาคนมา ทำกิจกรรมในช่องเราเนี่ยเยอะที่สุดในโพสต์เราเยอะที่สุดนั่นแหละครับเพื่อนๆผมพยายามอธิบายแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจเลยโอเคนะครับนี่แหละคือการปิดกั้นที่แท้จริงแล้วเราจะทำยังไงล่ะให้โพสต์เราเปิดเปิดลองไปวิเคราะห์ลองไปคิดแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ไปต่อยอดดูนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงตอบโจทย์กับเพื่อนหลายๆคนแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ